Audio Jungle.
ผู้เชี่ยวชาญเผยเป็นห่วงเสือไซบีเรียนที่ Harbin อ้วนเกินไป เซี่ยงไฮ้อิสต์ได้รายงานภาพเสือโคร่งไซบีเรียตัวอวบอ้วนในสวนเสือ Siberian Tiger Park ในเมือง Harbin มณฑลเฮหลงเจียง ซึ่งผู้ไปเยือนต่างถ่ายรูปออกมาเผยแพร่ในโลกโซเชียลมีเดียเวยป๋อ นอกจากนี้ยังมีคลิปสิงโตในสวนสัตว์เดียวกัน เดินอ้วนพุงพุ้ยพร้อมกับตั้งคำถามว่ามันกินมากไปในช่วงเทศกาลตรุษจีนหรือไม่ บ้างก็เป็นห่วงว่ามันอ้วนเกินไปนะ เจ้าหน้าที่อธิบายว่าจำเป็นต้องเลี้ยงเสือให้อ้วนเป็นพิเศษ โดยเฉพาะในช่วงฤดูหนาว เพราะอากาศที่เฮหลงเจียงหนาวทารุณมาก คาดว่าในช่วงฤดูร้อนมันจะค่อยๆผอมเพรียวลง ก่อนหน้านี้สวนสัตว์ในจีนหลายแห่งถูกกล่าวหาว่า เลี้ยงเสือให้อดๆอยากๆ หวังที่จะให้มันผอมตาย เพื่อจะได้ขายกระดูกมันไปทำยาบำรุงบ้าง ยากระตุ้นทางเพศบ้าง ทางด้านองค์กร Born Free Foundation องค์กรอนุรักษ์ระดับโลกกลับไม่เห็นด้วยกับการปล่อยให้เสืออ้วนตุ้ยนุ้ยเกินไป นายวิล เทเลอร์ ประธานมูลนิธิให้สัมภาษณ์กับเว็บไซต์เมโทรของอังกฤษว่า เสือเหล่านี้มันอ้วนเกินไปนะ เป็นการให้อาหารที่ไม่เป็นธรรมชาติและไม่เหมาะสมอย่างยิ่ง ในความคิดเห็นของผมมันไม่ตลกเลย แล้วก็ไม่ได้ดูว่าเสือมันน่ารักด้วย เพราะเสือเหล่านี้กำลังป่วยอยู่ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารใหม่ๆที่เรานำมาฝากคุณทุกวัน